Happy Mother's Day to everyone.
สองมือแม่
ลาบไก่ลาบเป็ด
สุขสันต์วันแม่นะคะ แซ่บอีหลี ไม่ได้มานานแล้ว กระเทียมทอดพริกไทย ส้มตำแครอท ลาบไก่ของคุณยายสงัด <laughs> นางฝันว่าอยากกินมานานแล้ว
ซื้อมาบ่อยซื้อตลาดนะแม่อร่อย
อันนี้ลาบเป็ดค่ะ Happy Mother's Day to for everyone สุขสันต์วันแม่นะคะคุณแม่
ขอโชคดีค่ะโชคด
ขอให้ ขอบคุณค่ะซื้อหวยมาแล้ว
ี ขอให้รวยรวย
Happy Mother's Day.
สองใบนะคะ รวย
Happy Mother's Day.
คุณรัก อย่า คุณรัก
Good luck.
ๆขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงรวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงซื้อหวยให้คุณยายสงัดแล้วสองใบ
ค่ะ
<laughs> แซ่บอีหลีค่ะ หน้าค่ายนเรศวรหัวหินนะคะ แนะนำค่ะร้านนี้ อร่อยมาก รสชาติไม่เคยเปลี่ยนแปลง